จะหมดกี่เพชรเนี่ย หืมหมดกี่เพชร
มาแบบนี้หรอ สวยนะแต่ไม่มีเงินห้าร้อยห้าสิบห้า หมดเยอะแน่เลย
หมับไม่มาค่ะ เฮ้ย ไม่ได้ออกง่ายๆเลยนะ เอ้ย เอาจริงดิ อืม หมับ อันสุดท้ายนี่แหละ
เปิดเลขห้องให้เล่นไหมงับ
ไม่เปิดแล้วครับ เดี๋ยวลง stream ละ
เฮ้ยเวอร์ แต่ไม่มีเพชร
อืม เธอ อันสุดท้ายอ่ะ พี่คิดว่าไม่ได้ออกง่ายหรอก ดูดิ ดูสิ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ผมว่าเกลือ
เอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไง โอ้ ว้าวว้าว
เป็นพันละ อันสุดท้ายได้ยาก
ใช่ ว้าว ว้าวโหมันมาล่อตาล่อใจอ่ะ แต่มันก็ไม่ยอมออกอ่ะคนดู
ไอ้ทำใจไว้แล้วละ
อืม
ไม่ยุติธรรม
เฮ้ย ได้ ได้แล้วคนดู เอ้า อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ หมดเท่าไหร่
คำคมบาดใจกางเกงนบาดดาบ
หมด
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หมดไปพันพันเจ็ดคนดู
เฮ้ย
หมดไปพันเจ็ด หมดพันเจ็ด
เท่าไหร่
หมดพันเจ็ดครับ เพราะตอนแรกพี่มีอยู่แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยกว่าเพชร หมดไปพันเจ็ด
พันเจ็ด
ประมาณนี้อืม หมดพันเจ็ดครับ อันนี้
เอาดีๆ
หมดพันเจ็ด ของพี่พายหมดพันเจ็ด คนดูก็ไปลองสุ่มดูนะ อืม